สวัสดีครับ วันนี้ Volk Caravelle นะครับ ติดคานเสริมนะครับ ติดชุดขาจับคานขวางนะครับ ของ Yakima นะครับ ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ลูกค้านะครับ เคสนี้ลูกค้ามาติดหน้าติดหลังเพิ่มนะครับ เพื่อรองรับนะครับ นี่เลยนะครับคานตัวนี้นะครับจะเป็นของ Yakima นะครับ เป็น Yakima รุ่น FlushBar นะครับ เป็นตัวเก็บปลายนะครับ ตัวนี้มีกุญแจล็อกกันขโมยให้นะครับ มียางรองนะครับ นี่นะครับ ลูกค้ามาติดหน้าหลังแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่มการรองรับเต็นท์อีกนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ใส่อุปกรณ์เสริมได้หลากหลายชนิดนะครับยกตัวอย่างเช่นเต็นท์อย่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแร็คจักรยานนะครับ กล่องบรรทุกสัมภาระหรือตะแกรงบรรทุกสัมภาระได้เลยนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ